สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สายแดกก็แม่นสายเลียครับผม กะ มื้อนี้มีเมนูหยังเนี่ย เสียแต้ม
สวัสดีครับ ซุปหน่อไม้ครับ ซุปหน่อไม้ตามภาษาสายแดกว่าแม่นสายเลียพ่อแม่พี่น้อง
ครับสูตรสายแดกก็แม่นสายเลียครับ
อันนี้
หยังนี่
ปลาดุกย่างครับ
โอ้ไปมาใส่
โอ้ไปวานมาแล้วเนาะ
โอ้แม่นบ่วันอยู่ไส
โอ้ย วันอยู่ตลาดบางกะปิ
<laughs>
<laughs> อยู่ตลาดบางกะปิพ่อแม่พี่น้อง ยังก็ที่เขาพากันใส่ซุมื้อเนี่ยของลุงที่เพิ่นซอย
เออ
ไทยชนะไทยชนะพ่อแม่พี่น้อง
อ๋อ
เมนู ซุปหน่อไม้
ครับผม
หรือคนไทยอาจจะเรียกว่า ซุปหน่อไม้
โอเค
นะครับผม
ผักมีอย่างเนี้ยผัก
ผักมี
เรามีอะไรมั่ง มี
นี่คือบักแตงครับอ๋อ
บักแตง
ขออนุญาตที่บอกว่าสุภาพนะครับหรือคุณแตงก็ได้นะครับ
โอเค
อันนี้ใบชะพูครับผม
ใบชะพู
มีแถมมาน้ำคือ หมากมันครับ ลอง
ผักชีครับแล้วก็สะระแหน่ ผักชีใบเลื่อย นี่ยังนี่
อันนี้
โอ้นี่เป็นยาด้วยนี่
ใบ เขาเรียกว่า
บัวบก
ผักบัวแก้ซ้ำ
แกซ้ำในครับผมกินครับซุปหน่อไม้นี่สุดยอดเลยพ่อพี่น้อง
แมน
นี่มันนี่ก็โอ้ สุด
นี่คือข้าวเหนียวครับ
ข้าวเหนียวครับพ่อพี่น้อง
ข้าวเหนียวบ้านๆเขาครับ
ครับผมไม่ต้องหยังไรครับ
ข้าวร้อนๆนะครับ บ่มีอย่างไรครับ
ครับผม
สวยหรือสแต็กไปเลยครับตามภาษาสายแดกว่าแม่นสายเลียครับ
สายแดกพวกแม่สายเลียครับ มาพ่อแม่พี่น้องเอา
ลุยกันเว้าๆยายลายยายห้าง
จัดเลย
ไปมานั่ง
พ่อแม่พี่น้อง นี่ครับสูตรแซ่บนี่ พริกมกไฟเลยครับ สูตร เป็นไงผมพาเห็ด มันกี่หอมครับยี่ได้ความหอมขึ้น กี่ยิงสี่เลย ครับผม เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยพุ่นนะปลาดุกเหลืองๆ กีพริกกีไฟไป ซุปบะหมี่ไอ้ <laughs> ซุปบะหมี่ว่าซั่น <laughs> ซุปหน่อไม้ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ละ สายแดกก็เป็นสายเลือดครับ
แกงหน่อไม้ครับมื้อนี้มียานาง ครับ หน่อไม้ มีกระชายครับ มีตะไคร้ ใบมะกรูดมื้อนี้นะครับโอ้ล้มไหม ยังเถอะวะ ยานางผม สิคั่นสดๆให้เลยครับแกงหน่อไม้สิซุปครับมื้อนี้เมนูซุปหน่อไม้ ก็บ่มีหยังหลายครับคั่นให้มันเขียวเปื่อยๆรสใช่ไหมพี่น้องตามภาษาแหละ
พันแบบ
คั่นแบบบ้านๆเขานี่แหละพ่อแม่พี่น้องบางคนเพิ่นก็สิ แต่สมัยโบราณเพิ่นก็มักจะคั่นจังซี่แหละ แต่บางคนก็สิใส่ตำเนาะซุมื้อนี้
ปัน
ตำเพื่อให้มัน เขียวขึ้นมา โอ้ย อุ้ยเฉย อย่าลืม วันนี้ช่องผมมีดารารับเชิญมานำว่าเถอะ เป็นคนดัง เดี๋ยวผมจะเสนอนะครับ นี่คือ พี่ใหม่พี่ลมพรครับที่ผมใส่อยู่เสมอนี่ ดารารับเชิญ หยอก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 ตังโฆษณาให้เราแล้วครับ สนับสนุน ผมใส่คือชั่วมือนี่คือพี่ไม้พี่ลมพร ของเขาดีอีหลี ครับ ตามภาษาสายแดกบ่แม่นสายเรือพ่อแม่พี่น้อง เตะ ทุบเลยพ่อแม่พี่น้องก็อะไร โอ้พริกนี่ไปแต่ใส่ซุปมาใหม่แล้ว ใช้ก็ใช้พ่อแม่พี่น้อง ทุบเลยพ่อแม่พี่น้องว่าอะไร เตะ เพิ่มสีสันเอาไปล้างขึ้นมากันเด้อไปล้างก่อนใจเย็นค่ะ ไปจุดเตากับมาดพอแห้งแล้วจ้ะ เอาใส่แล้วพ่อแม่พี่น้องนี่ เขียวปื้อๆอยู่เถอะอนุญาตได้ มือไม่ได้ใบหำหรอก ล้างแล้ว ใส่เลยพ่อแม่พี่น้อง ว้า น้ำยานางเขียวปื้อเลยครับ ปั๊บ เบิ้ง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 ผมมาแต่ญี่ปุ่นเลยครับผมใส่แบบนี้เลยครับ เฮ้ยอย่าลืมอย่าลืมดารารับเชิญดารารับเชิญ นี่พี่ไม้พี่ลมพรนะครับมาที่ช่องผมแล้วนะครับพี่ไม้พี่ลมพร ใส่ไปเลยครับ ปืด โอ้ใส่หลายแซ่บหลายได้คนละยังไงบัว รอให้น้ำเดือดสักหน่อยแล้วจะได้ใส่นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วถามสี่เลยพ่อแม่พี่น้อง ได้นะ เบะ ไม่ ลืม พี่แป๊บนึงหาแป๊บนึงนะ มาแล้วไปเอามาแล้ว โอ้เขียวเป็นแซ่บบ่แม่น้องเอาแบบเขียวๆเลยวะเถอะนัวๆเลยวะเถอะ สีสันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แดกคลิปหายเลยสายแดกก็แม่นสายบ่แม่นสาย พ่อแม่พี่น้อง มันบ้านคือเก่าแหละครับ มื้อนี้เอาในบ้านนะครับ เพราะอากาศบ่ดีฮ้อนฮ้อนคักอีหลีร้องให้ตากล้องเบิ่งก็ได้แดดฮ้อนแดดฮ้อนแฮงว่าซะ ให้ตากล้องเบิ่งก็ได้กูแดดเปรี้ยงเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อแลงจะบ่ได้จับอึ่งสติในกรุงเทพฯวะ <laughs> หยอกหยอกหยอก โอ้ยสีอะพ่อแม่น้องเฮ้ย ได้เหรอ อันนี้ก็ชนะแบบนี้เอาเถอะด่านมันเฮีย ครับ ขี่ใส่เลยครับแบบญี่ปุ่นเลยเซฟญี่ปุ่นเลย แม่งเข่าหมอปะเนาะปะเนี่ย อ่ะใส่ไปเลยครับมาเนาะใส่หลายแซ่บหลาย บ้านผมใส่แบบนี้เลย ที่เลยว่าใส่หลายแซ่บหลาย กี่หมกกี่เท่าบ้านเขาเด่น หอมดังเลย ใส่เลยครับตำปอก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 ได้พ่อแม่ตำแจ๊ะได้พ่อแม่พี่น้อง ตำปอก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 เลยครับอุ้ย ตำปอกปอกว่ามันแจ๊ะได้ เอา พ่ออะไร พ่ออะไรคุยถลอกพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยตำแห้งหลังจนครบเจ๊เขาไม่น้อง
เว้ยว่า ธรรมดาละผมมันผ่านศึก โอ้ฮอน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  นี่พ่อแม่พี่น้อง
ไอ้
ฮอนฮอนเลยครับไอ้งวยงวยเลยครับใช้เบ๊ะไปเลย
ลงไปตำรวจก็ใช่
โอ้ย เอาไอ้ ส่วนน้ำน้ำจังหน่อยบอกคือสูบไปเลยเนาะ
ลงไปเลย
สูบไปเลย ใส่ไปเลย อุ้ยน้ำเขียวลุ่มลือเลยว่ะเถอะ น้ำยานางนี่ก็เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องอายุวัฒนะเด้อถ้าบ่ได้กินสดได้นี่ ขั้นกินสดนี่เป็น ยาอายุวัฒนะเอาเถอะ น้ำแข็งกระดือเลยล่ะยาอายุวัฒนะหำแข็งกระดือเลยเอาเถอะ อันนี้ก็สมไทยเด้พ่อแม่พี่น้องนี่ อ่ะดารารับเชิญผู้นี้ก็3เที่ยวแล้วดารารับเชิญ แตงหน่อย โอ้ย
เพื่อความนัวครับ
เพื่อความนัวเพื่อความแซ่บ ใส่อีกจังหน่อยครับ ไม่เกียร์ตัวนี้โต
ได้เกี่ยวไปแล้ว
เหยียบไปแล้วซะหยอกหยอกหยอกดูอยู่ดอกฝาคน มันสีคือกันแต่ว่า ฝากลมคือกันต่อไปมัน เจาะเจาะเจาะ ปั๊บ สูตรใส่ปลา หมดแล้ว อุ้ย ต้นหอมผักชีกูเลยวะไม่ใช่วะ เอาไหมเจม
โทษโทษโทษ
ทำมาหากินไหม หอมผักชีไปผักสะระแหน่นี่เลยมา คลุกเคล้าให้เข้ากันครับพ่อแม่พี่น้อง ตำถ้าภาษาไทยอาจจะเรียกว่า ตำหน่อไม้นะครับ
โอ้น้ำลายแตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ถ้าผมพูด
มาเด้อกิน ซุปหน่อไม้น้ำกัน
ไทยไม่แข็งแรงก็ผมไม่ได้อยู่ กรุงเทพโดนนะครับ
อยู่มานานนะครับ
อยู่ยังไม่โดนเลยครับ เลยเว้าไทยบ่แข็งครับ
เดี๋ยวเก็บโปกลิ้นนะครับ <laughs> เก็บโปกลิ้น
เก็บกกลิ้นครับ นี่คือ สูตรหอมดังแซ่บปากนะครับนี่ต้องใส่ต้นหอมผักซีครับ อ๋อวันนี้ผักเสียวเลียบ่
ฮะ
ผักเขียวเลียไหม ผักเลียเคียงไหม
ผักชีไปเรื่อย
นั่นละ
ว่านี่ไหมเนาะ
ผักซีไปเรื่อยเลย ใส่ได้ไหมน้องไปเด็ดใส่เลยว่าเถอะสูตรผมเด็ดใส่เลย บ่ลำทำเพลงกันเถอะ
หอมเลยงั้นนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตวางกันเด้อ ขออนุญาตวางกัน ถึงหิวเข่าเดี๋ยวพ่อแม่น้องสั้นหมดเลยซ้ำ ยัง หูดเอาเลยว่าเถอะใส่ไปเลย บานๆเดี๋ยว มาเลยปีตองซะ ปั๊บ
มีดก็มีครับ
มีดก็มีอยู่ครับเดี๋ยวใจเย็น มือผมบ่รอปัญหน้าตาผมเด้หน้าตาผมคมมาเถอะ เว้ยเว้ยเว้ย หน้าตาผมมีไว้เป็นอาวุธ อุ้ย ของเดี๋ยว
เอาผักเด้อบ่เอานิ้วเด้อ
โอ้เตอ ได้พ่อแม่น้องมึงเบิ่งรถใส่ผักเข้าไปมันดิดหอมดังแสบปากทันทีเลยพ่อแม่น้อง เซม
ครับผม
เซมใส่ปะเซมมัน ซิมมึงรู้เซม ของซิมเองสิว่าแซ่บดีเลย เอามาชิมเซมมาชิมมา
น่าไปพี่น้องเอ้ยเป็นไงเนาะ
เอาชิมดู สีส้ม
ประหยัดนะครับ
บวงเลยใส่เลยว่าเถอะ หอนๆวะหอนๆวะ
โอ้เนาะ
โอ้ย ไหนบัว
ไป แซ่บเลยปะทูหน้าตา ไอ้ที่เฮ็ดกับเขาแซ่บตัวนี้ไม่พี่น้อง
ไว้ธรรมดาเนาะหน้าตา
ในการ เปิดฉากก่อนจอ
อุ้ย
ปั่นข้ามยังไงหลุดไปพี่น้องเอ้ย
เอาละ ปั่นคำใหญ่เลยพ่อแม่น้องพี่คำเขาผม บีบกลางเลยพ่อแม่น้อง
ขออนุญาตนะครับ
คุย
ใส่กันเด้อ
ใส่เลย ใจไหมนี่ไหมปลาไหม โอ้อากาศคือเป็นสีครึมๆเดี๋ยววันนี้ไหมฝนที่ตกถึงนะ เห็นไหม
ยอดครับ
โอ้ยผมเกี่ยวมันปลาพ่อแม่พี่น้องเอาเลยได้ผมบอกอะไรได้เนี่ย คุยแล้วเถอะคำฝืดแล้วเถอะพ่อแม่พี่น้อง ผมมักแบบนี้ผมกินแบบนี้
สุดยอด
นี่เลยพ่อแม่พี่น้องผมอ่ะอุ้ย คำนี้ว่าเขาปากล้มบ่วะ อ๋อ
ปลาดุกเหลืองๆครับปลาดุก บ้า ยอดมัน ลุยเข้าไป ทางตรงครับไม่ต้องอ้อม
โอ้ เอาหมดละ
ยอด
แต่ว่า
ครับ
นี่แหละสายแดกมันสายเลีย
ครับ
บ่แม่นสายสื่อครับ สายเฮ็ดครับ เฮ็ดแดกเองครับ แม่นบ่เสม
เฮ็ดได้เด้อครับนี่สูตรบอกอยู่ เสียแต้มคุณเป็นคนเน็ต
หนึ่ง ใบยะนางครับ สองข่าตะไคร้ครับ
ขั้นเอง
แล้วก็ กระชายครับ คั้นน้ำยะนาง แล้วก็ต้ม แต่ว่าก้อนนั้นลืมบอก ฝานหน่อไม้เคี่ยนหน่อไม้แล้วก็ไปต้มมันจืดแล้วนะครับ ค่อยเอามาแกง ใส่ไปเลยพ่อแม่น้องพอไรหิวข้าว
ข้าวเที่ยงก็ว่าไม่น้อง ข้าวเที่ยงข้าวบ่ายนะ
หิวน้ำอะไรเฮ็ดกินน้ำนั่นหรอพ่อแม่น้อง
ครับมากินน้ำกันครับ แซ่บเหมือนกัน เบิ่งปลาดุกกู
ฟังมึงด้วยเนี่ย อันนี้หมากใบชะพูครับ
มาเลย
ถ้าผู้ใดบ่เคยกินก็ลองเบิ่งกินครับ คือพริกไทยแหละ กินได้หมดบ่ตายดอกครับ เนาะ
ก็
เจ้าบอก จังนะ จังครับ คุยน้ำเนี่ย
จำไปหน้ามัน
เฮ้ยถามมาแกงเตี๋ย แกงถามมาแน่เจ้าไปเห็นน้ำไหม
ยอดครับ ก็เป็น เมนูบ้านๆครับซุปหน่อไม้
วันนี้ EP เท่าไหร่ละ
EP ที่ 6ครับพ่อแม่พี่น้องฝาก กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะครับผม กดไลค์กดติดตามแล้ว ถามซีเลยครับ
ถามสีเขามาครับ ถ้าเจ้ามาคนหน้าตาดี ไปหาผู้นั้นนะครับ ถ้ามาตากี่ไร่ถามสีได้เลย
อ่ะแม่น้องเอ้ยคุณน่ะปลาดุกกรอบๆคุณลงไป
ถามไม่ดีจับอ่ะ
แซ่บแล้วเนาะ แซ่บเสยเลยอ่ะ
บุ่มแล้วครับ
ปลาแดกก็แซ่บเลย
ผมจะซื้อปลาอยากเจ้าอยู่ เจ้าหลวงขายไปเขาเจ้าหลวงขายไปวะบ่
ไปแล้ว
ปลาเตาเล่นบ่ แต่ว่าช่วงนี้ผมใส่กินมาตลอดคือ ดารารับเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องพี่ใหม่พี่ลมพรครับ
โอ้สุดยอด
ไม่ ถาดมันแข็ง แข็งถาดมาทางนี้แน่บ่ได้สดน้ำนี่เว้ย
จำเป๊ะเนาะ ลงไป ครับ
กดน้ำ
ไป สุดยอด
จับจับจับ แซ่บกว่านี้ก็บ่มีแล้วพ่อแม่น้อง ไปหาร้อยฉี่ร้อยฉี่น้องเนี้ยแหละพ่อแม่น้องเอ้ย
โอ้กรอบๆไม่ต้องเอ้ยปลาดุก
นะ ย่างเองเฮ็ดเองนักเลงพอครับ อยากสะแตกมาเลยครับสายแดกก็แม่นสายเลีย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด
กระดิ่ง
กระดิ่งกด Subscribe บุญเลยอะธรรมดาเลยกลัว โอ้ บักพริกคือว่าหน่อยๆก็คือยังเผ็ดอยู่วะ โอ้ยยังกินแห้งเอาเขาแท้มืดเขาแต่ว่าอุ้ยจะได้ ใช้ตาตีอุ้ยกระหยอนเนอะ
ด้วย นั่นแล้ว
อู้พ่อแม่พี่น้องผมมืดผมงุ้มเลยตั้งโดนเนาะ โอ้
สุดยอด
ตั้งกะ บ่มีอย่างไรนะครับ
ครับ EP นี่
EP นี้
EP ที่ 6 ครับ
EP ที่6
ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง
ครับเป็นกำลังใจให้นำ
กดติดตามแล้ว
3 4แล้วครับ
งั้นผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วาจาอะไรบ่สุภาพขอโทษขออภัยนะครับบ๊ายบาย